เรียกว่าเป็นโจรใจโหดเพราะว่าเขาทำร้ายผู้พิการที่เข็นวีลแชร์ คือเขาอะมีอาการอัมพาตครึ่งซีกอัมพฤกษ์ต่างๆ
อา
แล้วเหมือนกับว่าขายลอตเตอรี่อยู่ แล้วก็โจรคนนี้ก็เลยมาชิงลอตเตอรี่ มีการทำร้ายร่างกายผู้ชายคนนี้ด้วย
ใจร้ายอะเออ
ใช่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าทำร้ายกันได้ยังไงนะคะ
ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบหก เมษายนค่ะ มีการลงพื้นที่ไปที่บ้านพักตำบลหนองปรือ จังหวัดชลบุรีค่ะ พบนายสุรเชษฐ์ศรีทองอายุ สามสิบเก้า ปี พ่อค้าลอตเตอรี่เป็นผู้พิการนะคะ ที่ถูกคนร้ายก่อเหตุทำร้ายร่างกายอย่างทารุณ ชิงเอาทรัพย์สินไปค่ะ โดยนายสุรเชษฐ์นะคะเล่าว่าตนเนี่ยเส้นเลือดในสมองแตกทำให้เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกขวา แต่ยังพอมีแรงดิ้นรนขายลอตเตอรี่เลี้ยงชีพได้ ด้วยการเข็นรถวีลแชร์ไปตามทางค่ะ โดยเหตุเกิดนะคะเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา คนร้ายเนี่ยขี่จักรยานยนต์ตามมาค่ะ เรียกให้ตนหยุดเพื่อจะซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็ทำทีเหมือนกับว่าเดี๋ยวจะเลือกเลขนั้นเลือกเลขนี้ แต่ทันใดนั้นอยู่ดีก็เข้ามาชกนี่เลย
อืม
เข้าที่เบ้าหน้าอย่างแรงเนี่ยเป็นดังภาพเลยนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ
จนรถวีลแชร์เนี่ยล้มลงไปนอนกองกับพื้นตัวเขาก็ล้มลงไปด้วย
ค่ะ อืม
ก่อนที่คนร้ายเนี่ยไม่พอกระทืบซ้ำด้วยนะคะ อีกหลายที่ทั้งๆที่เขาเนี่ยเดินไม่ได้อยู่แล้วไง ไม่มีทางสู้เนี่ยทำไมทำกันแบบนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าโชคดีเนี่ยที่ตอนนั้นเนี่ยพลเมืองดีเนี่ยมาเห็นพอดีค่ะ
ค่ะ
คนร้ายก็เลยรีบแย่งกระเป๋า ซึ่งภายในนั้นเนี่ยมีบัตร เอ ที เอ็ม สร้อยคอทองคำหนักสองสลึง แล้วก็ลอตเตอรี่อีก เจ็ดสิบ กว่าใบนะคะ แล้วก็มีการขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งทางคุณสุรเชษฐ์ก็บอกว่าตนเนี่ยจำหน้าคนร้ายได้อย่างแม่นยำเลยนะ เป็นผู้ชายสูงผิวคล้ำ ขี่จักรยานยนต์แบบ automatic ถ้าเกิดว่าเห็นหน้าคนร้ายเนี่ยต้องจำได้อย่างแน่นอนค่ะ
เออค่ะ
ส่วนอาการบาดเจ็บนะคะ ตอนนี้เนี่ยดวงตาข้างซ้ายปวดบวมค่ะ เขียวช้ำตามร่างกาย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็หวาดผวามาก ทางนี้นะคะก็มีการเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้กับพันตำรวจตรีประกาศิษย์พลเดช สวสอบสวนสภ.ห้วยใหญ่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อยากจะขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว เพราะว่าเกรงว่าจะไปก่อเหตุกับผู้อื่นอีกค่ะ
ใจร้ายเกินไปอะคือ
อืม
อะ เป็นโจรขโมยมันไม่ดีอยู่แล้วนะคุณผู้ชม
ค่ะ
เพียงแต่ว่า อุ๊ย เนี่ยเขา อะ ปกติเวลาคนเราเนี่ยสามารถที่จะปัดป้องคนที่ครบสามสิบสอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะมีการปัดป้องหรือหลบหลีกได้มากกว่านั้น
ต่อสู้ได้อ่ะ
แต่เผอิญว่าเขาเนี่ยเป็นผู้พิการ แล้วเขาจะเอาอะไรไปสู้
ค่ะ
แค่วิ่งตามก็ไม่ทันแล้ว แล้วภาพเมื่อสักครู่เนี้ยหดหู่มากเพราะอะไร เขาถูกต่อยไปที่เป้าแล้วแบบ
มันบวมใช่ค่ะ
แล้วไปขโมยสิ่งที่เขาต้องทำมาหากินเพราะอะไร ต้องบอกนะว่าเขามีทางเลือกไม่มากเหมือนคนที่มีครบ
อืม
สามสิบสอง ฉะนั้นสิ่งที่เขาจะสามารถใช้ชีวิตในการดูแลตัวเอง ในยุคสังคมเราเนี่ย เขาก็เลย อ่ะ ไปขายสลากกินแบ่งดีกว่า น่าจะได้เงินง่ายนะคะ
ค่ะ
หมายความว่าเขาไม่ต้องไปใช้ร่างกายในการที่จะไปทำงานหนัก แต่เขาก็สามารถหาเงินเนี่ยใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเหมือนกัน
อืม
ทำแบบนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามนะคะให้มาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดรวมถึงของที่ถูกยึดไปนะคะให้ได้คืนกลับมานะคะเพราะว่าเลขมันจะบอกอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ว่าเขาไปรับเลขตัวไหนมาหวังว่าจะได้คืนเร็วๆนี้นะคะ
ค่ะ
แหมจิตใจคนเรานี่มันแย่กับเศรษฐกิจมาแล้วต้องมาแย่กันในสังคมอีกนะ
ค่ะ